บทที่ สี่ร้อยหกสิบ ในขณะนี้ท้องฟ้าก็คำรามและการต่อสู้ระหว่างหลิวเย่และไปหรูทำให้โลกสั่นสะเทือนทำให้เมฆและหมอกพังทลายลงทะเลคำรามและคลื่นสูงขึ้นไปบนฟ้า การโจมตีของคนสองคนนั้นล้นหลามทุกครั้งและทุกๆการโจมตีก็สั่นสะเทือนท้องฟ้าและโลกแม้แต่ผลที่ตามมาของการสัมผัสพลังเวทของพวกเขาก็ทำให้เสียงแตกสลายไปทั่วทั้งความว่างเปล่า เมื่อมองจากระยะไกลรอยแตกบนท้องฟ้ารอบๆพวกเขาทั้งสองยังคงก่อตัวขึ้นและบางครั้งมันก็พังทลายลงก่อตัวเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนจะสามารถกลืนทุกสิ่งทุกอย่างได้ มีกระทั่งสายฟ้าผ่าที่เหมือนกับภัยพิบัติของสวรรค์เดินไปรอบๆตลอดเวลาและแม้กระทั่งกลายเป็นมังกรคำรามพันกันและต่อสู้กันเอง ไม่เพียงเท่านั้นร่างของพวกเขายังคงกระพริบบนท้องฟ้าต่อสู้กันและเคลื่อนย้ายในเวลาเดียวกันภาพของพวกเขามักจะซ้อนทับกันแต่ในชั่วพริบตาพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันและพวกเขาก็ปะทะกันอีกครั้ง มีแม้กระทั่งพายุที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ด้วยมือของพวกเขาเองและเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นพลังเวทของตัวเองก่อให้เกิดความตายที่น่าสะพรึงกลัวโดยเฉพาะที่ร่างของไปรูนอนสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่นอกร่างกายและแต่ละตัวก็บิดเป็นรูปร่างรูนสร้างฟ้าร้องลึกลับไท่หยินพุ่งเข้าหาอาจารย์หลิว หากดูสายฟ้าลึกลับเหล่านั้นอย่างระมัดระวังจะเห็นว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยหนอนเกลียวเล็กๆนับไม่ถ้วนพวกมันมักจะระเบิดทันทีที่เข้าใกล้อาจารย์หลิวและแม้แต่รอยแตกของอวกาศที่เพิ่งก่อตัวก็ถูกแช่แข็งด้วยในช่วงเวลาถัดไป เมื่อมองจากระยะไกลซึ่งทั้งสองคนต่อสู้กันรอยแตกในพื้นที่แช่แข็งนั้นดูเหมือนตะขาบสีขาว และอาจารย์หลิวก็น่าประทับใจเช่นกันเมื่อเขาโบกมือบริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยกองทหารก่อตัวเป็นรูปร่างของอาวุธจำนวนนับไม่ถ้วนการโจมตีนั้นน่ากลัวและเต็มไปด้วยพลังชั่วร้าย ออร่าที่เล็ดลอดออกมาจากมันมีพลังในการทำลายสวรรค์และโลก แต่ไปหรูเองก็เก่งมากแม้ว่าระดับพลังยุทธของเขาจะพอๆกับปรมาจารย์ที่หกและปรมาจารย์ที่หกก็มีน้ำเต้าที่จะร่วมมือกับเขาแต่ ไปหรูก็ไม่น้อยหน้า ท้ายที่สุดแล้วพรสวรรค์ของหลิวเย่และสาวกยอดเขาที่หกอยู่ที่การขัดเกลาอาวุธไม่ใช่การต่อสู้หากจะเปรียบเทียบให้ชัดๆก็จะประมาณว่าเป็นกองพันสนับสนุนการรบมากกว่า ในขณะนี้ระหว่างเสียงคำรามไปหรูเคลื่อนย้ายไปต่อหน้าหลิวเย่ยกมือขึ้นปิดผนึกและทันใดนั้นดาบแสงก็พุ่งออกมาจากอากาศแยกช่องว่างออกมาเหมือนคลื่นไฟฟ้าก่อตัวเป็นรอยแตกขนาดใหญ่และบินไปหาหลิวเย่ทำให้สีหน้าของอาจารย์หลิวเปลี่ยนไปทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้ไปหรูก็หัวเราะลั่นอย่างพอใจ แค่นั้นเองเหรอก็แค่พลังยุทธระดับวิญญาณแรกเริ่มจากสถานที่เล็กๆแล้วก็มีอาวุธวิเศษนิดหน่อยคิดจะฆ่าฉันมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ในกรณีนี้บางทีในวันนี้ฉันอาจไม่จำเป็นต้องหลบหนีฉันสามารถฆ่าแกได้และนำอาวุธวิเศษคุณภาพสูงนี้ไปจากแกนี่เป็นการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ ในขณะที่เขาพูดไปหรูตบหน้าผากตัวเองและร่างของเขาก็สั่นทันทีแผ่นหลังของเขานูนขึ้นจนกลายเป็นถุงใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนและที่นั่นมีแม้กระทั่งไส้เดือนฝอยคลานอยู่ข้างในอย่างบ้าคลั่งดูเหมือนถุงเลือดและเนื้อถุงใหญ่จะระเบิดทันที ต้นไม้งอกขึ้นมาจากมันจริงๆ ต้นนี้มีความยาวสามฟุตและแผ่อยู่เหนือหัวของไปหรูมันมีสีเลือดและมีใบหยักหกใบนอกจากนี้ยังมีดอกไม้ขนาดเท่าจานมีรูปสามเหลี่ยมที่มีเกสรตัวผู้จำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ข้างใน รูนจำนวนมากสามารถเห็นอัดแน่นเหมือนสายเลือดไหลอยู่ในร่างของพืชแปลกๆนี้ทันทีที่มันปรากฏขึ้นออร่าที่มีมนต์ขลังที่ทำให้โลกแตกก็แพร่กระจายอยู่ภายในทันที ออร่านั้นแข็งแกร่งมากจนดวงตาของสวีชิงแสบร้อนดวงตาของหัวหน้าก็เหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นดวงตาของเขาบ้ายิ่งกว่านั้นอีก เทพชัดๆสิ่งที่เล็ดลอดออกมาจากต้นไม้คือความศักดิ์สิทธิ์ ความร่ำรวยนั้นยิ่งใหญ่อลังการอย่างยิ่งและทันทีที่มันปรากฏขึ้นต้นไม้ก็เงยหน้าขึ้นและส่ายร่างไปทางขวดน้ำเต้าบนท้องฟ้า ลมแรงพัดเข้ามาพัดเกสรตัวผู้กระพือปีกในจานดอกไม้รูปสามเหลี่ยมที่สั่นไหวเผยให้เห็น มีหน้าตาบูดบึ้งดูร้ายอยู่ข้างใน ใบหน้าผีนี้มีดวงตาสีแดงและชั่วร้ายอย่างยิ่งและขณะนี้เขากำลังหัวเราะอยู่ มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันอาวุธอาถรรพ์ขั้นสุดยอดของแกหรือเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์จูเจ้าของฉันแข็งแกร่งกว่า ไปหรูมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วหัวเราะยกมือขวาขึ้นแล้วโบกมือเม็ดยาก็บินออกมาจากแขนเสื้อแล้วเดินตรงไปที่ต้นไม้นั่น ยาเม็ดเหล่านี้ไม่ใช่ยาสำเร็จรูปแต่เป็นกึ่งสำเร็จรูปและวัตถุดิบไม่ใช่สมุนไพรแต่เป็นเนื้อและเลือด และสามารถเห็นเงาของดวงวิญญาณที่ลอยอยู่บนเม็ดยาและเนื้อทุกเม็ดและดวงวิญญาณทุกดวงดูเด็กมากเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่หายตัวไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาถูกไปหรูทรมานและสังหารในส่วนเนื้อและเลือดของเขาถูกนำมาใช้เพื่อสกัดยาและจิตวิญญาณของเขาก็ถูกรวมเข้ากับยาจนกลายเป็นยาสูตรพิเศษ เขาไม่ได้กลืนยาเม็ดนี้แต่เพื่อเลี้ยงพืชชั่วร้ายซึ่งเป็นเมล็ดศักดิ์สิทธิ์ในปากของเขาและปริมาณที่ต้องการอย่างเห็นได้ชัดนั้นมีมากซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมาที่ทะเลต้องห้าม บนทวีปหวังกู่เขารู้สึกว่าการทำเช่นนี้จะอันตรายเกินไปแต่ที่นี่เขาคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองเขาควรจะสามารถรับมือกับอันตรายได้อย่างง่ายดาย ในขณะนี้เขาหัวเราะและยาเหล่านั้นถูกกลืนกินโดยต้นไม้และท่ามกลางเสียงคำรามและเจตนาฆ่าที่รุนแรงของอาจารย์หลิวจู่ๆต้นไม้ก็ส่งเสียงไปทางต้นน้ำเต้าบนท้องฟ้า ฮึม เสียงนี้แตกต่างจากการออกเสียงปกติคล้ายการร่ายมนต์มากกว่ารู้สึกเหมือนเป็นเพียงเสียงเดียวแต่ดูเหมือนเป็นเสียงพิเศษที่เกิดจากการผสมผสานของเสียงนับไม่ถ้วน ทันทีที่ช่วงเวลานี้ดังออกมาก็มีเสียงกระหึ่มจากท้องฟ้าและสายฟ้าสีแดงก็ปรากฏบนน้ำเต้าโดยตรงในพริบตาเดียวสายฟ้าเหล่านี้ก็ก่อตัวนับครั้งไม่ถ้วน บทที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจสายฟ้าสีแดงอย่างน้อยหลายแสนดวงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าปกคลุมต้นน้ำเต้าก่อตัวเป็นเครื่องหมายอักษรรูนขนาดใหญ่ เครื่องหมายรูนนี้ซับซ้อนมากและกลายเป็นตราประทับ ซึ่งทำให้พลังของต้นน้ำเต้าหรี่ลงทันที จากนั้นไปหรูก็หัวเราะอีกครั้งอย่างดื้อรั้น และด้วยการโบกมือร่างใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ลำตัวร่างนี้มีขนาดประมาณหนึ่งร้อยฟุตและดูเหมือนตั๊กแตนตำข้าวขนาดใหญ่ สีดำสนิทและที่น่าตกใจที่สุดคือมันมีใบมีดที่คมมากสองเล่ม ร่างกายนี้เหมือนกับร่างหุ่นการต่อสู้ และร่างกายของไปหรูก็ผสมผสานเข้ากับมันทันทีที่ปรากฏตัว ในทันใดนั้นดวงตาของร่างกายการต่อสู้ก็สูงร้อยฟุตพร้อมเปิดออกเผยให้เห็นแสงอันดุเดือดและตรงไปที่หลิวเย่ในพริบตา ความเร็วนั้นเร็วมากจนมันทะลวงผ่านความว่างเปล่าและเสียงแหวกท้องฟ้าจนสุดทางและมาถึงตรงหน้าอาจารย์หลิวแล้วดาบใหญ่ก็ล้มลงทันที ดาบเล่มนี้ดูเหมือนจะสามารถตัดนายพลและทหารได้ทั้งกองพัน เมื่อเห็นสิ่งนี้หัวใจของสวีชิงก็สั่นสะท้านเขานึกถึงดาบในวิหารขึ้นมาทันใด แม้ว่ามันจะแตกต่างกันแต่ก็คล้ายกันมากและหลิวเย่ก็สกัดกั้นมันด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา เขาถอยกลับด้วยเสียงคำรามและกระอักเลือดออกมา แต่เขายังคงหัวเราะอย่างเคร่งขรึม และเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็ไม่ได้ลดลงเลย ฉันไม่เก่งในการต่อสู้แต่ ฉันเป็นปรมาจารย์ของยอดเขาที่หก จากเจ็ดเนตรโลหิตสิ่งที่ยอดเขาที่หกถนัดและเก่ง คือการขัดเกลาอาวุธอาถรรพ์โดยเฉพาะอาวุธอาถรรพ์ขนาดใหญ่ ในขณะที่พูดแล้วหลิวเย่ก็ชี้มือขวาไปที่ยอดเขาที่หกจากทางด้านล่าง มาเถอะ ทันใดนั้นยอดเขาที่หกที่กำลังกลั่นกรองเกาะของเผ่าปลาดาวก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าอาจารย์หลิว พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์บนนั้นระเบิด อาวุธอาถรรพ์ทั้งหมดบนภูเขาคำราม และยอดเขาทั้งหมดก็คุกรุ่นไปด้วยแรงผลักดัน มันระงับต่อไปหรูที่รวมเข้ากับร่างการต่อสู้โดยตรง ปราบปรามมัน ทันใดนั้นพลังสูงสุดได้ปราบปรามคนคนหนึ่งเอาไว้ มันคำรามออกไปสร้างพลังที่ทำลายสวรรค์และโลกและปิดกั้นทุกทิศทางจนไม่มีทางซ่อนได้ ใบหน้าของไปหรูเปลี่ยนไปในทันที ขณะที่ภูเขาที่กำลังปราบปรามอย่างรวดเร็วเข้ามาใกล้จากด้านบน ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไม่สามารถควบคุมได้ รอยแตกปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาในทันที ดวงตาของไปหรูเป็นสีแดงและเขาโบกดาบทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและมุ่งหน้าตรงไปที่ยอดเขา อย่างไรก็ตามการดำรงอยู่ของเขาไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับภูเขาทั้งลูก ท่ามกลางเสียงคำรามขณะที่ทั้งสองฝ่ายสัมผัสกันและมือของหลิวเย่ก็กดลงมาอย่างแรงภูเขาขนาดใหญ่ก็บดขยี้ทุกสิ่งโดยตรง ปราบปรามไปหรูด้านล่างและทุบอย่างแรงไปยังดินแดนของเผ่าปลาดาว เสียงคำรามดังก้องอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พื้นดินคำรามในขณะที่สวีชิงและหัวหน้าขยับร่างกายและลอยขึ้นไปในอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงมัน ดินแดนของเผ่าปลาดาวก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆรอยแตกขนาดใหญ่แผ่ขยายและเริ่มพังทลายลง บูม เกิดสึนามิในทะเลโดยรอบทำให้เกิดเสียงดังกึกก้องและแผ่ขยายเป็นวงกว้าง ฉันได้ขัดเกลามันแล้ว หลิวเย่พูดด้วยทรงผมที่ยุ่งเหยิงและดวงตาที่บ้าคลั่ง มือของเขารีบผนึกและตราตรึงไว้บนภูเขาบนพื้น ทำให้ภูเขากดทับและระเบิดลงสู่ทะเลเพลิงอันสมบูรณ์และเร่งความเร็ว การกลั่น แกขัดเกลาฉันฉันจะขัดเกลาแกบ้าง และทันใดนั้นภูเขาก็สั่นสะเทือนในขณะนี้ ราวกับว่าไปหรูที่ถูกปราบปรามด้านล่างกำลังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อยึดมันไว้และระเบิดภูเขาที่ปราบปรามตัวเขาออกไป ในเวลาเดียวกันคลื่นพลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าตื่นตาตื่นใจก็แผ่กระจายมาจากใต้ภูเขา พร้อมกับเสียงคำรามราวกับอสูรกายที่มาจากนรก วินาทีต่อมาสวีชิงและหัวหน้าก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าภูเขาในเปลวเพลิงถูกยกขึ้นทีละน้อย ด้วยพลังของพลังยุทธระดับวิญญาณแรกเริ่มยุคดึกดำบรรพ์ความสามารถในการทำเช่นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าไปหรู เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ของเผ่าของเขา ในขณะนี้หลังจากยกภูเขาขึ้นเสียงคำรามหนาก็ดังมาจากด้านล่าง พร้อมเสียงอุทานของหัวหน้า เชี่ย ยกภูเขาออกจากอกชัดๆ ในเวลานี้สามารถเห็นไปหรูใต้ภูเขา รูปร่างหน้าตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากในขณะนี้ เขาไม่ใช่ร่างกายที่จะต่อสู้อีกต่อไป แต่ทั้งตัวของเขาได้รวมเข้ากับพืชชั่วร้ายที่อยู่ข้างหลังเขาแล้ว กิ่งก้านหนาใบหยักหกใบและรากคล้ายหนวดนับไม่ถ้วนแผ่กระจายอย่างต่อเนื่องบนพื้น ทุบตีและเต้นแรงเต้นกาจนกระทั่งภูเขาถูกยกขึ้นสูง เผยให้เห็นจานดอกไม้รูปสามเหลี่ยมและใบหน้าที่อยู่ภายในนั้น ใบหน้านี้ดูไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แต่กลายเป็นไปหรู แสงสีแดงส่องเข้าไปในดวงตาของเขา และความศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งด้วยความเร็วที่น่าตกใจ นี่คือการขัดเกลาอาวุธที่แกเก่งงั้นเหรอ ฉันเคยเห็นผู้ฝึกฝนหลายคนที่ขัดเกลาอาวุธเก่ง พวกเขาไม่เพียงแต่ขัดเกลาเก่งเท่านั้น แต่ยังใช้มันได้ดีกว่าแกอีกด้วย แต่พวกมันถูกฉันแดกหมดแล้ว เสียงเกเรดังมาจากใต้ภูเขา แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบอาจารย์หลิวก็มีดวงตาที่บ้าคลั่งและโบกมืออย่างรุนแรง ทันใดนั้นธงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือเขาและแผ่ออกไปอย่างกระทันหัน ธงมีขนาดหลายร้อยฟุตโบกสะบัดราวกับสายรุ้งสร้างความตกตะลึงไปทุกทิศทุกทาง จากระยะไกลผ้าธงไม่สมบูรณ์และสีบนผ้าดูเหมือนจะเปื้อนไปด้วยเลือดจำนวนนับไม่ถ้วน เผยให้เห็นถึงความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่ง ดูเหมือนว่าได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และประสบกับการชำระล้างบาปมาในสงครามนับไม่ถ้วน และประสบกับความผันผวนอันรุนแรงในรอบหลายปี ในขณะนี้เมื่อมันเผยออกมันก็เปลี่ยนสีของท้องฟ้าและปกคลุมความสุขใสของดวงอาทิตย์ไปโดยตรงโดยมีเกาะปลาดาวเป็นศูนย์กลางกลุ่มเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีนับหมื่นลี้ในทุกทิศทางต่างตกตะลึง แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึกก็ลืมตาและแสดงความกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหยดเลือดสีทองบนธง ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกดูเหมือนว่าจะอยู่เหนือความศักดิ์สิทธิ์และอยู่ใกล้เคียงกับใบหน้าที่แตกสลายของเทพเจ้าบนท้องฟ้า อาจารย์หลิวมองทุกอย่างอย่างภาคภูมิใจ ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนและเผ่าพันธุ์ต่างๆที่ทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนถูกฆ่าตายภายใต้ธงการต่อสู้นี้ ตอนนี้ปรมาจารย์หลิวได้นำธงนี้ออกมาแล้ว เจตนาชั่วร้ายที่ไม่มีใครเทียบได้ที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนในทันใดก็ระเบิดออกมาจากเบื้องบน ออร่านี้แข็งแกร่งมากจนท้องฟ้ากลายเป็นน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ และคลื่นในทะเลก็นิ่งสนิท ความตั้งใจอันเผด็จการที่ปราบปรามเผ่าพันธุ์ทั้งหมดและทำลายท้องฟ้าก็ปะทุบนธง เสียงของไปหรูหยุดกระทันหันและในช่วงเวลาต่อมาการต่อสู้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เกิดขึ้นกับเขา เสียงของเขาเปลี่ยนไปเต็มไปด้วยความกลัวและยิ่งตกใจอย่างมาก ธงสงครามของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในสถานที่เล็กๆแห่งนี้จะมีของแบบนี้อยู่ได้ยังไง แน่นอนว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในร่างของผู้นำเผ่าปลาดาว และเขาไม่ได้รู้ไปซะทุกเรื่องอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเจ็ดเนตรโลหิตเคยแสดงอะไรบนเกาะเงือก อย่างธงการต่อสู้ของมนุษย์นี้ การปรากฏตัวของธงการต่อสู้ของมนุษย์ในขณะนี้ทำให้ไปหรูแทบหมดสติไป เขาต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อหลุดพ้น และยอดเขาที่หกที่ปราบปรามเขาก็คำรามและสั่นสะเทือนภายใต้การต่อสู้ของเขา และสัญญาณก็ค่อยๆปรากฏขึ้นว่าเขาไม่สามารถยื้อยกภูเขาได้อีกต่อไป แสงเย็นวูบวาบในดวงตาของอาจารย์หลิวบนท้องฟ้า และเขาก็ยกมือขึ้นมาปิดผนึกอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นธงสงครามของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็โบกสะบัดส่งคลื่นแสงที่สุกใสพร่างพราวตกลงไปที่ภูเขา แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่ปรมาจารย์จากยอดเขาที่เจ็ด และระดับพลังยุทธของเขาไม่แกร่งพอ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้งานธงการต่อสู้ของมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วและสงบเท่ากับปรมาจารย์ยอดเขาที่เจ็ดฉีเย่ สำหรับอาจารย์หลิวต้องใช้เวลาในการปลดปล่อยพลังแห่งธงเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้เต็มที่ เมื่อเห็นสิ่งนี้ดวงตาของสวีชิงก็แสดงความมุ่งมั่นและร่างกายของเขาก็พริ้วไหวไปมา หัวหน้าก็หายใจเร็วเช่นกันโดยจ้องมองไปที่ร่างของไปหรูใต้ยอดเขาที่หกความบ้าคลั่งในดวงตาของเขาพุ่งไปถึงสุดขีด เทพชัดๆ ช่างเป็นเทพที่ร่ำรวยอู้ฟู่และบริสุทธิ์จริงๆ ไม่มีเทพใดปะปนกับสิ่งเหล่านี้ ดวงตาของหัวหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดง ทั้งสองเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและมุ่งหน้าไปยังภูเขา สถานที่นั้นเต็มไปด้วยเสียงคำรามของไปหรูและความผันผวนของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการต่อสู้ สำหรับผู้ฝึกฝนระดับต่ำความผันผวนของพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้จะทำให้พวกเขาพินาศไป หากพวกเขาสัมผัสมันแม้เพียงน้อยนิดก็ตาม แต่สวีทิงได้รับการปกป้องด้วยจี้ในขณะนี้โล่แสงด้านนอกร่างกายของเขาถูกบิดอย่างรุนแรงและเขาแทบจะไม่สามารถขยับได้ ฝั่งของหัวหน้าก็ยากพอๆกันเขาพ่นเลือดออกมาเต็มปากทันทีที่เขาขยับก้าวเดียว แต่เขาก็มีโล่อยู่นอกร่างกายด้วย ขณะปกป้องตัวเองในสายตาของเขาความบ้าคลั่งนั้นรุนแรงมาก สวีทิงไม่มีเวลาสนใจหัวหน้าเขาจ้องมองอีกฝ่ายที่คำรามอยู่ข้างหน้าในขณะที่อีกฝ่ายลุกขึ้นยืนโดยมีภูเขาอยู่บนไหล่ ไปหรูที่ต้องการหลบหนีก็ยกมือขวาขึ้น ทันใดนั้นแมลงจำนวนมากตัวสีดำก็คำรามออกมาและรีบบินไปหาไปหรู แต่ความแข็งแกร่งของไปหรูนั้นแข็งแกร่งเกินไป ในขณะนี้แมลงสีดำตัวเล็กๆก็ล้มลงและตายเป็นจำนวนมากก่อนที่พวกมันจะเข้ามาใกล้ได้ด้วยซ้ำ ในเวลาเดียวกันไปหรูก็สังเกตเห็นสวีชิงและหัวหน้าแต่เขาไม่มีเวลาที่จะมาเล่นงานทั้งคู่ในตอนนี้และทั้งร่างกายของเขาก็ระเบิดเสียงคำราม ยกภูเขาขึ้นอีกเล็กน้อยแล้วกระแทกอย่างแรง ทันใดนั้นภูเขาก็คำรามและเขาก็โยนภูเขาออกไปหลายฟุต และใช้โอกาสนี้แกว่งร่างกายไปมาและเขากำลังจะหลบหนี เยสเค แม่งโยนภูเขาทั้งลูกทิ้งเฉยเลยรึ หัวหน้าตกตะลึง แต่ในขณะนี้ดวงตาของสวีชิงรู้สึกเย็นชาและเขาจับคำสั่งของบรรพบุรุษไว้ในมือขวาแล้วยกมือขึ้นผนึก จมูก เดิมทีสวีชิงจะตะโกนคำว่าไฟแต่เนื่องจากเจอแรงกดดันพลังยุทธของอีกฝ่าย ในสมองนึกเห็นแต่ภาพจมูกใหญ่ที่เขาได้มาก่อนหน้านี้จึงตะโกนไปอย่างนั้น ขณะนี้คำว่า จมูก บรรยากาศโดยรอบก็บิดเบี้ยวทันที และกลายร่างเป็นจมูกใหญ่คำรามไปทางไปหรู ความเร็วนั้นเร็วมากเร็วดุจสายฟ้าและระยะทางก็เข้าใกล้ในทันที ตูม ในขณะที่ใบหน้าของไปหรูเปลี่ยนไป จมูกก็กระแทกด้านหลังเขาอย่างแรงและเสียงอันรุนแรงก็ดังก้องไปทั่วท้องฟ้าไปหรูพ่นเลือดออกมาเต็มปาก ร่างกายของเขาก็สั่นและถลายไปข้างหน้า เขาพลาดโอกาสที่จะหลบหนีและภูเขาเบื้องบนก็ล้มลงมาอีกแล้ว อาจารย์หลิวตะโกนทันที มาทุบมันซะ บทที่ สี่ร้อยหกสิบสอง หนอนสีขาวส่งเสียงคำรามดังลั่นในขณะที่ต่อต้านภูเขาด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมด เปลวไฟสีน้ำเงินจากภูเขาก็เผาไหม้และกลั่นกรองมันอย่างบ้าคลั่ง ไอ้มนุษย์ตัวเหม็นไอ้สารเลว ไปหรูกัดฟันดวงตาของเขาแดงก่ำและในขณะที่เขาปิดกั้นมันด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด หัวหน้าก็ฉวยโอกาสนี้ไว้และความเร็วของเขาก็ระเบิดขึ้น และเขาก็มาโดยไม่คิดชีวิต แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกออร่าของไปหรูกัดกร่อนในขณะที่เขาเข้าใกล้ แม้แต่ใบหน้าของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยว แต่เขาก็ไม่สนใจและไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเขาก็มากัดกิ่งไม้ของไปหรูทันที ด้วยเสียงปังร่างกายของไปหรูก็สั่นสะเทือนทันทีหัวหน้ากรีดร้องและร่างของเขาก็ล้มลง ร่างกายส่วนล่างของเขาเปื่อยยุ่ยพังทลายลง แขนข้างหนึ่งของเขาก็ขาดเช่นกัน ครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาหายไป ดวงตาข้างหนึ่งหายไปลำไส้ของเขากองเต็มพื้นขณะเดียวกันฟันในปากก็หัก แต่มีเนื้อสีขาวชิ้นหนึ่งในปากของเขา ซึ่งเขากลืนมันทั้งเป็นด้วยรอยยิ้มอันบ้าคลั่งและพึงพอใจบนใบหน้าของเขา ไปหรูเผาไหม้ด้วยความโกรธและเงยหน้าคำรามขึ้นไปบนฟ้า แต่เขาก็ถูกระงับและไม่สามารถต่อสู้กลับได้ การบาดเจ็บภายนอกก่อนหน้านี้ทั้งหมดเกิดจากการปลดปล่อยสัญชาตญาณของเขาเอง และเปลวไฟโดยรอบยังคงทำให้เขาอ่อนแอลง ซึ่งทำให้เขาบ้าคลั่งอย่างยิ่ง ดวงตาของเขาเป็นสีแดงและความศักดิ์สิทธิ์ของร่างกายของเขาระเบิดอีกครั้ง หลังจากดันภูเขาขึ้นเหนือเขาอีกครั้ง ร่างของเขาก็กลายเป็นสองส่วนและเขาก็รีบหนีไปในสองทิศทางพยายามออกไปจากขอบเขตของภูเขา แต่ในช่วงเวลาต่อมาสวีชิงที่จ้องมองเขามาเป็นเวลานานก็ลงมือทันที ทันใดนั้นคำว่าไฟจมูกของบรรพบุรุษในคำพูดของเขาก็ไม่ชัดเจนและกลายเป็นหมัดขนาดใหญ่มุ่งหน้าตรงไปยังไปหรู สวีชิงกำลังจะผนึกคำสั่งของบรรพบุรุษต่อไป แต่ดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแยกแยะเงาของหมัด ราวกับว่ามันสามารถล็อกได้มันมาตรงหน้าไปหรูตัวจริงเสียงจริง และในความสิ้นหวังของไปหรูและความเศร้าโศกหมัดใหญ่ก็ชกโดยตรง ตูม ร่างกายของไปหรูสั่นอย่างรุนแรง เลือดพุ่งออกมาและภูเขาที่เขาดันออกไปเมื่อร่างของเขาล้มลงอีกครั้งเนื่องจากความเฉื่อยภูเขาก็กดทับอีกที บูม ร่างกายของไปหรูสั่นสะท้านไปทั้งตัว คราวนี้เขาทนไม่ไหวแล้วและคุกเข่าลงโดยตรง ไฟสีน้ำเงินอันไม่มีที่สิ้นสุดเข้ามาอย่างบ้าคลั่งและกัดกร่อนเขาอย่างต่อเนื่อง ในเวลาเดียวกันดวงตาของหัวหน้าก็แดงก่ำ เขาวางมือข้างหนึ่งลงบนพื้นดันตัวเองขึ้น และรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง ความเร็วนั้นเร็วกว่าเมื่อก่อนจริงๆ เมื่อเขาเข้าใกล้ไปหรูเขากำลังจะกัดอีกฝ่าย แต่ไปหรูก็หันหัวและแยกเขี้ยวคำรามอย่างดุร้ายใส่เขา ไอเชี่ย คลื่นเสียงกระทบร่างหัวหน้าจนกรีดร้องลั่นร่างล้มลงครึ่งหนึ่งมือก็หายไปเหลือเพียงหัวที่มีเนื้อและเลือดเพียงเล็กน้อยไหลออกมาจากด้านใน ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ตายด้วยสายตาที่ไม่เต็มใจเขารีบเร่งสวีชิงทั้งคำราม สวีชิงโยนฉันเข้าไปโยนฉันเข้าไปกัดมัน เกือบจะในขณะที่หัวหน้าพูดไปหรูก็กลายเป็นบ้าอีกครั้งในวิกฤตความเป็นความตายครั้งนี้ มีเสียงคำรามดังออกมาจากร่างกายของเขา และเขาก็ระเบิดโดยตรงคลื่นก่อตัวไม่กระจายออกไปแต่กลับถูกรวบรวมและกระแทกไปทางภูเขาเบื้องบน ในการปะทะนี้หนอนใหญ่ก็บินออกมาจากร่างกายที่ทำลายตัวเอง และด้วยความช่วยเหลือจากภูเขาที่ถูกยกขึ้น มันก็ควบปีกออกไปในระยะไกล หนอนใหญ่ตัวนี้ไม่มีเมล็ดพืชเทพชั่วร้ายอยู่บนตัวมันอีกต่อไป แน่นอนว่านี่เป็นราคาจ่ายที่หนักมากสำหรับเขาแต่เพื่อที่จะช่วยชีวิตตัวเองเขาไม่มีทางเลือกอื่น ตอนนี้มันกำลังจะหลบหนีแต่ดวงตาของสวีชิงกระพริบอย่างเย็นชาและเขาก็เปิดปากประกาศสิทธิ์สุดท้ายของบรรพบุรุษออกมา สู้ตาย ในช่วงเวลาถัดมาฝ่ามือขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าสวีชิง ตบหนอนใหญ่ที่กำลังหลบหนีอยู่ตรงหน้าเขา ด้วยความเร็วที่เร็วมากจนฟังดูเหมือนฟ้าผ่า และมันเข้ามาใกล้ในทันที ปัง มันตบหนอนดักแด้กระแทกพื้นทันใด ฟันในปากของหนอนหักและร่วงลงมาครึ่งหนึ่งของร่างกายก็พังทลายลง มีเสียงแหลมในปากของมันและพยายามจะรีบเร่ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ร่างก็พลิกกลับทันทีด้วยพลังของฝ่ามือนี้ เมื่อมันถอยกลับและพยายามเปลี่ยนทิศทางเพื่อหลบหนีอย่างดีที่สุด แต่ภูเขากลับพังทลายลงอีกครั้ง คราวนี้ขณะที่โลกคำรามไปหรูก็ถูกปราบปรามอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นสิ่งนี้สวีชิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นความอ่อนแอในร่างกายของเขาก็ปรากฏขึ้นราวกับกระแสน้ำ การใช้ระดับพลังยุทธของเขาเพื่อเปิดใช้งานคำสั่งของบรรพบุรุษมันจะไม่สามารถระเบิดได้ถ้าไม่ดึงพละกำลังทั้งหมดของเขาและการใช้พลังงานที่เกินตัวก็ไม่ต่างจากคนที่มีรายได้ต่ำแต่รสนิยมสูง เพราะมันจะทำให้เขาตกตะลึงอย่างยิ่ง โชคดีที่เขาซื้อเวลาเพียงพอสำหรับหลิวเย่ปิดเกมกับอีกฝ่าย ในขณะนี้อาจารย์หลิวโบกแขนของเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยเจตนาฆ่าที่ส่องประกายในดวงตาของเขา ด้วยความเกลียดชังและความบ้าคลั่งเขาจึงใช้มือกดภูเขาเบื้องล่างอย่างแรง ทันใดนั้นนิ้วหนึ่งก็ยื่นออกมาจากภายในธงการต่อสู้ของมนุษย์ยาวหนึ่งร้อยฟุต ทันทีที่นิ้วนี้ปรากฏขึ้นสีของโลกก็เปลี่ยนไปลมและเมฆก็ม้วนตัวและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่กลืนภูเขาและแม่น้ำก็แผ่กระจายออกมาจากนิ้วนี้ ทันใดนั้นมันก็ล้มลงมาทับเข้ากับภูเขา ภูเขาทั้งลูกกระแทกลงมาด้านล่างด้วยเสียงดังปัง เปลวไฟสีน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วนปะทุขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กวาดล้างตระกูลปลาดาวทั้งหมด แต่มันไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสวีชิง และทุกคนในเจ็ดเนตรโลหิต แต่ยกเว้นพวกเขาเผ่าพันธุ์อมนุษย์ทั้งหมดบนเกาะนี้ล้วนอยู่ในทะเลเพลิง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นในกองไฟ และแผ่นดินก็ละลาย ไส้เดือนฝอยจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังกรีดร้อง แต่มันก็ไม่มีประโยชน์และสามารถเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าในเปลวไฟได้เท่านั้น ขัดเกลาบุคคลนี้และทุกชีวิตบนเกาะนี้ เลือดทั้งหมดในร่างกาย เสียงของหลิวเย่ดังก้องและเพียงนิ้วเดียวภูเขาก็สั่นสะเทือนและวัตถุทรงกลมพลังงานและเลือดก็ระเบิดออกมาจากเกาะปลาดาว และแม้แต่ใต้ภูเขาไปหรูที่ถูกปราบปรามที่นั่นก็มีพลังและเลือดที่แข็งแกร่งเช่นกัน เสียงกรีดร้องของไปหรูยังคงดังต่อไป ในเวลาเดียวกันเผ่าพันธุ์อมนุษย์ทั้งหมดบนเกาะก็คร่ำครวญ หนอนสีขาวในร่างกายของพวกมันเจาะเข้าไปในส่วนลึกของเนื้อพวกมันอย่างเมามัน พยายามหลบแต่มันก็ไร้ประโยชน์เนื้อและเลือดก็ละลาย บนเกาะยังมีแม่น้ำและทะเลสาบซึ่งสลายไปอย่างรวดเร็ว ขัดเกลาบุคคลนี้และชีวิตทั้งหมดบนเกาะนี้ และกระดูกทั้งหมด หลิวเย่ยกมือขึ้นและคำรามการฝึกฝนทั้งร่างกายของเขาก็ระเบิดและเทลงบนภูเขา ทันใดนั้นกระดูกของอมนุษย์ทั้งหมดบนเกาะก็ละลายทำให้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซ่อนเนื้อและเลือด พวกหนอนไส้เดือนฝอยที่สามารถหนีเข้าไปในไขกระดูกได้ก็ถูกเผาทันที แผ่นดินคำรามเช่นนี้ยอดเขาพังทลายแผ่นดินแตกกระจายมากขึ้นและขอบก็ถูกกรอกออกทีละชิ้นๆพวกมันขึ้นตรงไปยังยอดเขาที่หกและรวมเข้ากับภูเขาทำให้ยอดเขาที่หกยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ขัดเกลาบุคคลนี้และทุกชีวิตบนเกาะนี้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ อาจารย์หลิวยกมือขวาขึ้นและน้ำเต้าเหมาไถบนท้องฟ้าก็ระเบิดแอร์ตกออกจากสายฟ้าและอาจารย์หลิวก็เอื้อมมือไปคว้ามัน เขาจิบจิบแล้วพ่นมันออกมา ทันใดนั้นภูเขาก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง แผ่นดินยังคงถล่มและวิญญาณจำนวนหนึ่งก็มาจากทุกทิศทุกทาง วิญญาณหนอนได้ที่ซ่อนตัวอยู่ในทะเลแห่งสติ ร้องโหยหวนเป็นเสียงที่ตายแล้ว และไม่มีทางที่จะหลบหนีไปเกิดใหม่ได้ พื้นดินหดตัวลงอย่างรวดเร็วและมีแผ่นดินเพิ่มขึ้นสู่ท้องฟ้ามากขึ้น เมื่อมองดูเกาะปลาดาวทั้งหมดก็ถูกฉีกออกและล้อมรอบด้วยทะเลเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขัดเกลาการกลับชาติมาเกิด ในที่สุดหลิวเย่ก็กัดปลายลิ้นของเขาและบ้วนน้ำลายออกมาเป็นเลือดซึ่งตกลงบนภูเขา เกาะปลาดาวทั้งหมดพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดพุ่งไปยังยอดเขาที่หกและถูกดูดซับโดยยอดเขาที่หก ทุกชีวิตบนเกาะหายไปอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้เมื่อทะเลเพลิงกลับมา วินาทีต่อมาเกาะปลาดาวก็หายไป เหมือนมันถูกลบล้าง เหลือเพียงหลุมลึกขนาดใหญ่ในทะเล น้ำทะเลโดยรอบยังไม่กล้าเทลงมาทำให้หลุมลึกเห็นได้ชัดเจนมาก ขณะเดียวกันมีเพียงยอดเขาที่หกเท่านั้นที่ยืนตระหง่านอยู่บนนั้นและเปล่งแสงเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ สำหรับไปหรูทั้งร่างกายและจิตวิญญาณถูกทำลาย ชนเผ่าปลาดาวทั้งหมดถูกทำลายล้างสิ้นชั่วนิจนิรันดร์